กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องกราบสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เขามาหับชมซองน้องนัดเนาะ พบพ่อกับน้องนัดกับบ่าวต่ายคือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังเก็บหมักถั่วเนาะ
กราบสบายดีพี่น้องกราบสวัสดี
เก็บหมัก แมน
เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้อง
<laughs> เก็บหมักถั่วฝากกันบ่าวต่ายแล้วพี่น้องเพิ่นสิเมื่อแล้วเนาะ ก็เลยเก็บหมักถั่วไปฝากเพิ่น
เก็บข้าวมาฝากยายก่อนพี่น้องเอ้ย
แล้วก็สิเอามาตำอยู่เฮือนนำ
อันนี้ก็ไม่แม่นมักถั่วเขาดอกพี่น้อง
เลยเก็บหมักถั่วแม่น้องอเนย <laughs>
บอกเพิ่นบอกแล้วพี่น้อง
แม่เพิ่นบอกแต่เช้าแล้ว
เพิ่นบอกให้เก็บมา พอเขาออกมาหน้าเพิ่นก็เลยให้เก็บเลยพี่น้องเอ้ย อยู่เพื่อนน่ะดิ
มันหลักเก็บหมักถั่วน้องอเนย
ยังเหลืออยู่ ว่ายังเหลืออยู่อยู่เพื่อน
บ่มี
เก็บมาเลย
มันละหมักเถา
ป้าไปถึงกับมันกับเป็นฟองน้ำพี่น้องเอ้ย
แม่น จ่องเป็นจ่อง
อุ้ยพี่น้อง
อื
โอ้ยอยากจะว่าพี่น้อง
ม
ยาวเป็นเมตร
โพดโพหมักถั่วแม่น้องอเนย
โอ้ โอ้ยสุดยอด
<laughs>
จะใครมาเก็บพี่น้องผู้ยื้อไปถึงเด็ดเอาเครื่องหนึ่ง <laughs> อุ้ย งามคักกะลีพี่น้อง
อืม คักอะไร
อ๋อ ยาวเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยหมากหนึ่ง เม็ดหนึ่งก็คือเม็ดหนึ่งอะไรพี่น้อง
<laughs>
พี่น้องว่าอันยังเป็นเม็ด บ้านเฮาชื่อ
ทางหลังนี่ตะกี้น่ะปลูกหมักถั่วนั่นน่ะ ปลูกหมักถั่วปี
ตัวปี
แต่ปีนี้บ่ได้ปลูก ทั้งหมักถั่วปีทั้งหมักแตงแม่น้องดำแล้วมาหอดหวยไปได้เมื่อหอดเฮือนเฮาพี่น้องเอ้ย มาเก็บหมักถั่วแล้วเมื่อ
โอเคมันตัวอะไรก็เมื่อ
<laughs> บ่เอาอันนั้น
ตัวขาว
มาเก็บหมักถั่วแล้วก็เมื่อแม่น้องดำ
มีแมงแคงเลยเด้อ บ่บ่ได้ฉีดยมฉีดยาพี่น้องเอ้ย เลยมีแมงใหม่หลาย
แม่น
หมากก็งอลงห้องแค่
ปลูกแบบธรรมชาติ หมากงอละงอละแงงพี่น้องเอ้ย
งอขยามดอกงอพี่น้องหมักถั่ว
<laughs> แม่น
นี่ตัวที่เอาหามาได้
อืม
กินพอ
<laughs> กินพร้อมอีก
อืม มันเกิดสาเพิ่นถึงบวมนำพี่น้อง
อืม เมื่อก่อนน่ะน้องอเนยก็เอาไปขายกับแม่
อืม
ขายก็ยากมัดทำน้ำน้ำทำบ่าวตายเนี่ยหาพันกีบอะ
ยี่สิบบาทพี่น้อง
มายี่สิบสาม
สิบเก้าบาทเนาะ
อืม
ห้าพัน
สิบแปดบาท สิบสิบเจ็ดบาทนะ สามบาทพันหนึ่งแม่นบ่
แม่น
สิบเจ็ดบาท
แม่นแหละแม่นแหละสามบาท
บ่ฮอดยี่สิบสาม
นี่ เก็บต่อ อืม หมดก็หมดพี่น้องเลย ที่แหละบริคิดยามเป็นบบบ
แม่จนปลูกธรรมชาติให้มัน หมากงอหมากงอง ถึงสิงอแต่หมากใหญ่
เขาเก็บมากินได้เลยพี่น้อง ตัวขาวกับตัวเขียวเป็นตัวได้แสบกว่ากัน ก็บัวสู่ตัวขาว นะ
ตัวขาวแสบบ่
เนี่ย ปล่อยที
ป้าตัวนี้นะ สิตายแล้ว
หมากน้อย โอ้นั่นน่ะโอ้ยน้อยเนี่ย
อืมนำไปเลยเนาะมันเถาไปเลยเนาะ
อืม กินนำพี่น้องเอ้ย
กินน้ำอยู่สวน กินอิ่มจากเมื่อตายเอ้ย <laughs> กินอิ่มจากเมื่อ พี่น้อง พา พาที่หักม่าน มาเก็บหมักถั่วหลักเก็บหมักถั่วน้องอเนย
อืม โอ้ยดีใจเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ดีใจเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ตายเอื้อนหวานใจเนาะก็สิเปลี่ยนเอื้อนเอื้อนว่าที่หักเนาะ
อืม หวานใจเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย
บ่าวตายสิเมื่อแล้วมีผู้ใดคิดฮอดบ่าวตายแน่นอ โดยเฉพาะโดยเฉพาะน้องนัดเด้อพี่น้อง
บ่ตาย บ่ตายเมื่อก็คิดฮอดเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
จน เอฟ ซี ว่าอ้าวคือจอยว่ะ คิดฮอดน้องนัดว่าโอ้เพิ่นว่า ว่าอยู่เพิ่นว่า
โอ้ยว่าอะไร อายแล้วนี่เขินๆนี่
ว่าอยู่เพิ่นว่า คิดว่าสิเว้าอยู่เพิ่น
น้องนัดเขินอะไรพี่น้องเอ้ยย่างสิบ่เป็นแล้วตอนนี้ มีหมอนก็พอสิได้เอาหมอนจิกหัวนอนแล้วเนี่ย
เนี่ย อุ้ย ค่ะ อืมเบิ่งนี่กว่าพี่น้อง ตัวพี่อ่ะ
<laughs>
เว้ย มันเอาตัวนี้ก็ อืม
บ่ตายได้ยินคำว่าที่หักหมุนบ่ถอย ลุยบ่ถอยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสายลุยอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
จังไดก็ลุยพี่น้อง กำลังใจเต็มเพียบ
ป้าพอละ เมื่อพบพอกันอยู่เฮือนอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> หน้าหน้าแบบสดๆเลยมื้อนี้พี่น้อง บ่ได้ทาแป้ง ตอนนี้กำลังย่างมือ หัวสั่นดอกแดกดอกแดก
อย่างเมื่อนำกินไปนำพี่น้องเลย
<laughs> อย่างว่านำกินไปนำมาสั่น กินนั่น กินหมักถั่วมาให้แน่
ความถั่วกรอบ
อืม โอ้ยมันยาวไป
กรอบแล้วก็หวานพี่น้องเลย
อืม
มันก็เชื่อๆใหม่ๆเชียงหยำกรอบๆเนี่ย
<laughs> เสียงหยำกรอบๆประสัน
อืม
มียังไงนะกระตานะ
มี มองแล้วก็มาครัว
มักถั่วมองพี่น้องเอ้ย ไปเมื่อพบพ่อกันจะเฮือนพี่น้อง นี่
โอ้แต่สองบาทเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> สั้นสั้น สั้นเด็กๆว้าวไปไปไปพี่น้องไปกินน้ำกัน
พังแต่เสียงนี่ก็หูเลยพี่น้อง มันแหน่
<laughs>
มันแหน่
ฟังแต่เสียงก็หูว่าสั่น
แหน่ก็เลยบุกควบควบแฮง
แมน
อุ้ย นี่
เปิ้ยโตบักใหญ่พี่น้องเอ้ยไป
อ้วนๆพี่น้องเอ้ย
เมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อตอนไหนบ่ตายนะ
ฮะ
เมื่อบ้านตอนไหน
โอ้ สวยๆกว่านี้ อุ้ยไปเจอ
ท้องฟ้าพอได้อยากเกี่ยวก็เกี่ยวแล้วเด้อเขา คอยบ่สะออน
จบไปเถอะกระยาแม่มันพอพี่น้อง
<gasps> ลมเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย
เป็นหนาวไปแล้วพี่น้องเอ้ย
มักบรรยากาศแบบนี้เด้เนาะ แต่ว่ามันเป็นค่อยๆเงี่ยงๆจังได้บ่ฮู้อะ
โอ้ยพี่น้อง เพิ่นว่ามักบรรยากาศไปสิเมื่อก่อนยังบอกบ่ตายเลยว่าบ่ได้มักยามหนาวเพิ่นว่าบ่ได้มักให้หนาวนะ
เออก็มักให้มันเป็นแบบ พอดีแบบนี้อือหนาวกว่านี้ก็บ่มัก
เอ อ มักบรรยากาศดีไปสิ
แม่น
อืม
ครึ้มๆแล้วก็ลมๆ
ยามหนาวก็บ่มักเนาะ
แต่ว่ามันเป็นใจสวิตสวอยจังไดบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยจักคิดฮอดไผก็บ่ฮู้ แต่บ่แม่นว่าคิดฮอดผู้บ่าวดอกคิดฮอดแบบ จักแนวใดหั้นนะมันเป็นแบบสวิตสวอยจักแนวใด ใจแบบเงี่ยงๆคือคือสิฮ้องคือสิไห้นี่แหละ
<laughs>
<laughs> ว่ามันยังสิหัวขวัญเนี่ย
บ่ตายเนี่ยบอกไปตรงๆเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องแต่สาว
เว้าหลายไปยัง บ่ต้องเมื่อบ่ายดอก กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็สวยๆก็เมื่อ ตอนนั้นแม่สิคอง สิถา
คลิปก่อนคลิปหนึ่งยังวะ อย่างเมื่อเฮือนพี่น้องเลย
เพิ่นมีแผนอิหยังก็บ่ฮู้ลึกลับพี่น้องเอ้ยมื้อ
อืม มีหยังสิบอกอะไรพี่น้องเอ้ย ให้เรามาหาหน่อไม้นี่
ภายนอกมหานามัย
ตามหน่อไม้ไหลพี่น้อง
บ้านเฮาก็มีน้ำไม้ไหลแต่ว่า
หน่อไม้ไหลนี่ช่วงใช้เห็นแต่อยู่ในนาเป็นไงจ่อยเลยเนาะ
จะผู้ใดเป็นหลักเอา
โอ้โห
โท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 ต้องเมื่อท้าแม่น้องอเนยแล้วก็นั่น แม่น้องบ่อเนยบ่เอาแล้วไผเนาะสงสัยแล้วเนาะบัดนี้
สงสัยเลยพี่น้องเอ้ยตามหน่อไม้ไหลนี่แถวนี้บ่มีนาไปดอกพี่น้อง
นอกจากอยู่ในสวนพ่อใหญ่จอย
นอกจากสวนพญาจอย
ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้ว
โอ้ยนกกระยางผูขาวจ้วลงมา
ธรรมศาสตร์บรรยากาศ เข้าสุกเรืองเหือย นี่มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง
อู้ลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย หาขู่มันใหญ่พวก
<laughs>
ยี่เหรอ
กิโล
ขู่มันใหญ่ก็เลยคือว่าบ่หลายๆพี่น้อง
แมน
เจ้าเขาใช้น้ำบางลายเกือบเต็ม
หัวเห็ดสลอน พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องน้องนัดด้วยพี่น้อง สบายดี